10 ใบนะครับ ปู่ฮะ อย่าเกลือ ขอปู่แบบเต็มๆเอาไว้ชื่อขึ้นอีกรอบนึงขอลุ้นปู โมเลียไอ้เอ้ย <laughs> จำชื่อได้อ่ะ <laughs> จำชื่อได้กูไม่น่าพูดถึงโมเลียเลยเนี่ยแม่งออกมาจริงด้วยควยเอ้ยเยี่ยมไม่มีตัวอื่นออกมาเลย <laughs> เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเนครอสคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสุ่มกาชาและก็มารีวิว skill คร่าวๆของพลเรือโทกราฟนั่นเองพ่อหนุ่มจอมหมัดของเราได้เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวดูซิอยู่ตู้ไหนเอ่ยตู้ไหนตู้ไหนอ๋อตู้นี้นี่เลยพ่อหนุ่มจอมหมัดมาพร้อมกับคาตาคุรินะแล้วก็ยังมีในส่วนของบาโทโลมิโอกับบิ๊กมัมซึ่ง2ตัวละครนี้เป็นคู่หูกันก็ว่าได้นะครับในเกมนะส่วนในเนื้อเรื่องนี่ไม่ใช่นะถ้าในเกมเนี่ยบิ๊กมัมเขาแทงถึกบาโทโลมิโอเกาะเยอะหรือว่าจะเอาบาโทโลมิโอมาคู่กับพลเรือโทกราฟก็ได้นะเพราะว่ากราฟเนี่ยโคตรถึกเลยไปดูคลิปพี่เวียดนามมาแม่งตีเข้าไม่ถึงหลักหมื่นหนวดขาวตีได้ประมาณหมื่นกว่าๆโอ้ my god จะถึกไปไหนครับพ่อเอาล่ะทีนี้เดี๋ยว10ใบแรกเราลุยกันเลยดีกว่าเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงสุ่มไปแล้วฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวลืมคือเราจะต้องไปหาที่พึ่งทางใจนั่นเองนะครับมาเราเข้ากิวมาแล้วแล้วก็ไปหาพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม homeless นะไม่รู้บ้านอยู่ไหนแต่ที่รู้ๆนี่กูเห็นอยู่ทุกเรือกูเลยนี่มา10ใบแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวสุ่มแล้วก็วางเช่นเดิมเลยมีคนหมดไป40กว่าใบแต่ก็ยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเนครอสจะมายั่วๆให้ดูหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวรอยกแก้วนะครับผมอยากได้พลเรือโทกราฟเดี๋ยวจำชื่อก่อน นี่ชื่อเขาเป็นแบบนี้นะ3 2 1ลึกเลยฮะปึ๊บปั๊บมาแล้วฮะชื่อขึ้นฮะคุณผู้ชมเนครอสเบิ้งเกิ้งครับพลเรือโท กราฟ ปะวะกราฟหรือตัวอะไรวะ ไม่แน่ใจใช่เปล่า อ่านชื่อแต่ว่าจำไม่ได้ อ่ะมาเว้ย มาวะเบโรมี่ไม่ใช่เมื่อกี้เหมือนจะใช่ น่าจะใช่ฮะกราฟแน่นอนเนี่ยมาดิโอ้โหทำไมมันออกดูแบบเหมือนไม่ใช่กราฟวะเรามาลุ้นกันอ้อเฮีย <laughs> เอสนี่หว่าไม่ใช่กราฟอะโถเอ้ยดีใจหมดเลยนึกว่ากราฟนี่กราฟมันชื่อนี้เมื่อกี้มันเป็น S นะโปรโตกัส DS เอาใหม่เอาใหม่ลืมไปว่าตาลุงเขาชอบสาวๆเอาสาวๆไปให้ตาลุงดูหน่อยนี่ทาชิกินิวเวลเลยมาดูมาดูทาชิกิเป็นทหารเรือนะทหารเรือเราก็จะต้องเอากราฟนี่แน่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเอาดาบฟันหัวนะลุงมาเรามาดูกันว่ากราฟจะออกหรือเปล่าเดี๋ยวรอยกแก้วแล้วก็วางเช่นเดียวกันนะครับมีทั้งหมด70กว่าใบทองหรือว่า77ใบทองนั่นเองและก็รู้สึกว่าถ้า77ใบทองไม่ได้เนี่ยก็คงต้องวิ่งไปหาพี่วาแล้วก็ยืมรหัสพี่วาเช่นเดิมนะครับยกแก้วแล้วก็วางลุยฮะโอ้โหมาอีกแล้วครับเนครอสเมืองเกิ้งครับโอ้โหชื่อขึ้น กราฟปะวะ เออเนี่ยกราฟปะวะ ใช่กราฟปะกราฟหรือโมเรียวะ เฮ้ยไม่แน่ใจอ่ะกราฟโมเรียหรือคูมาหรือตัวอะไรวะ จำชื่อไม่ได้โอ้โหเนี่ยเพิ่งตื่นนอนแล้วก็มา cast เกมแล้วก็เบอร์เงี้ยแหละฮะคุณผู้ชม โคบี้ฮะเทพเจ้าของเราเองดูดิ ออก2ตัวแล้วนะอย่านอก rate นะครับอยากสุ่มให้ได้ซ้ำสักตัว2ตัวอะไรประมาณนี้แหละจะได้ทำ8ดาวพอดีเลยไงมาเว้ยมาโคบี้มาแล้วรางสังหรณ์มาฮะ เนี่ยโคบี้แล้วก็ไอตัววันทูจังโก้ อ้าวโหโอ้ my god เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมของจริงของดีมีอยู่ที่นี่ช่อง Necross ครับ
Oh my god! Wow!
เออมาว่ะพลเรือโทกราฟมาฮะเดี๋ยวสุ่มต่อนะเดี๋ยวสุ่มต่อเดี๋ยวดูก่อนนะพลเรือโทกราฟพลเรือโทอยู่ไหนเอ่ยมาแล้วฮะวีรบุรุษสมัยหนุ่มๆได้ข่าวว่าพ่อเขาถึกมากนะครับถึกแบบถึกโคตรๆเลยไหนดูซิโอ้โหหล่อว่ะ
怪我人は酒のすまんが海の藻屑となれ。
รูปแบบ 2D ไม่ใช่รูปแบบ 2D รูปแบบ 2.0 นะครับกึ่ง 3D นั่นเองเดี๋ยวเรามาอัพเลเวลก่อนละกันดูก่อนว่าสุดๆจะได้เวลที่เท่าไหร่คิดว่าน่าจะไม่ถึง100เพราะว่าใบทองไม่พอใบทองมันจะ boost อีกทีสัปดาห์หน้านั่นเองแต่กะไว้ว่าเอาเท่าไหนเท่านั้นนะครับผม ลุยเรื่อยๆฮะจังหวะนี้ถ้าได้เวล 60 ถึง 80 ก็ดีนะจะได้รีวิว skill กันแบบเต็มสูบกันหน่อยแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่เจาะลึกนะครับเดี๋ยวจะเจาะลึกอีกทีช่วงประมาณวันจันทร์ละกันเนาะวันจันทร์เดี๋ยวลงคลิปเจาะลึกกราฟให้ละกันเพราะว่าในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะมีคลิป special สุ่มกาชาของเกม One Piece Fighting Path เข้ามานั่นเองนะครับเพราะว่าเกม One Piece Fighting Path ตัวใหม่ก็กำลังจะเข้ามาแล้วนั่นเองเดี๋ยวก็จะทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับผมโอเคเรามาดูกันว่าจะได้กี่เวลไหนดูซิใบทองเหลือไหมหุ้ยน่าจะถึง100หรือเปล่า คุณผู้ชมฮะรู้สึกว่าจะไม่พอนะ <laughs> ได้แค่80แต่ก็ยังดีนะได้ถึงเวล80เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวขออัพ skill กันหน่อยละกันเนาะนี่เลยเดี๋ยวจะยัดใบให้เยอะๆมาครับมาปู่กราฟต้องมาแล้วเนคอสกะว่าจะทำ8ดาวเลยนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ทีมเนคอสขาดพอดีนั่นก็คือตัวละครสายแท้งนั่นเองเนาะ damage ของพ่อหนุ่มกราฟของเราเนี่ยอาจจะไม่จัดจ้านนะครับเดี๋ยวดู skill ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวต้องอัพตรงนี้ด้วยลืมไปเลย หลังจากอัพตรงนี้ให้ถึง6หัวใจแล้วก็ไปอัพตัวละคร Evo 3 นั่นเองหรือว่า Evolution 3 นะครับเรียบร้อยนี่เลย Evolution Evo Evo อะไรก็ว่ากันไปนะครับเรียบร้อยฮะจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ๋อขั้นใหม่เหรอ เพิ่งเห็น อันเนี้ยหาจากไหนวะ เฮ้ยดูดิ หาจากนี่เหรอ มันคืออะไรวะ
海兵のわしでさえ
เอาละ
あいつを嫌いになれん。
ทีนี้น่าจะได้เวลาหาการอัปเกรดใหม่นะครับ เป็นการอัปเกรดใหม่เหรอ ไม่รู้นะเนี่ย มีสีฟ้าด้วยอ่ะ เออ เดี๋ยวดูตัวใหม่สิเอ้ย อันนี้ก็มีว่ะแต่ว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาแน่เลยระบบเพิ่มความโหดตัวละครเพิ่มมาแล้วฮะคุณผู้ชม
不器用なもんでし
เดี๋ยวมารีวิวอีกทีแล้วกัน
こっちにもいろいろあってな。
ซึ่งไม่รู้ว่ามันหาจากไหนวะ เออ เดี๋ยวนี้เขาจะได้กลับมาเล่นบ่อยๆ และรู้สึกว่าเกมเริ่มอัปเดตไปไกลนะฮะ <laughs> มันหาจากตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ มันสุ่ม drop หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะ เพราะว่ายังไม่รู้เลยอ่ะว่ามันมายังไง เนี่ย อันนี้ยังไม่มีขึ้น แปลว่าอาจจะต้องรออัปเดต ไม่เป็นไร โอ้โห <laughs> ปู่กราฟแม่งหัวเราะ <laughs> โอเค
こっちにもいろいろあってな。
เดี๋ยวอัพดาวกันก่อนนะฮะ สมอที่ดองมายัดให้ลุงแน่นอนฮะ เอ้ยไม่ใช่ลุงเขาเรียกว่าพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มจอมหมัดอ๋อดูเท่นะ ดู look แบบมีความแบบหล่อเท่ไปในตัวมีความ daddy ฮะ daddy <laughs> โอเค ตอนนี้ขาดอยู่กี่สมอเอ่ย ขาดทั้งหมดประมาณ 140 สมอฮะ <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอากราฟซ้ำสัก2ตัวดีกว่าใช่ไหมล่ะคุณผู้ชม เอาอีกสัก2ตัวคาตาคุริก็ได้ เอาตัวละครมาทำสมอนั่นเอง คือไปฟาร์มสมุดแดงอะไรประมาณนั้นแหละ มา ปู่กราฟฮะ ขออีกสัก2ตัวนะครับคุณผู้ชมลุยต่อฮะ วางแก้วปุ๊บอันนี้เกลือฮะ เกลือสุ่มต่อฮะ เอาเว้ย สูตรนี้มาว่ะ ปู่กราฟปะวะ เอ้ย ไม่ใช่ปู่กราฟตัวอะไรวะ ไม่รู้อะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่ปู่อ๋อแอบแห้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กด skip เลยแล้วกัน ได้เป็น เอ้าคาตาคุรินี่ว่ะ <laughs> ไม่ได้ปู่แต่ได้คาตาโอเค สมพรปากกูแล้ว เดี๋ยวปู่กราฟอะเหลือปู่กราฟอีก โอเค มาครับปู่ต้องมานะในคอร์สอยากได้8ดาวแบบเร็วๆ สุ่มทีละใบก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้เดี๋ยว 20 ครั้งสุดท้ายในเขาจะสุ่มนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาปู่กราฟมาทำดาว ยิ่งได้ตัวซ้ำเราจะทำดาวได้ไวขึ้นเนาะ แต่ว่าสูตรเนี้ยมันแล้วแต่ดวงนะครับผม บางคนทำสูตรนี้อาจจะไม่ได้ก็ได้เนาะ เพราะว่ามันแล้วแต่ดวงจริงๆ คือในคอร์สกะเอาตัวใหม่อย่างเดียวอ่ะ ลงตัวใหม่เอาตัวละครใหม่ เฮ้ย ชื่อขึ้นว่ะ ปู่กราฟปะปู่กราฟครับคุณผู้ชม โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยดวงกูทำด้วยอะไรวะ <laughs> ปู่หัวเราะแกสะใจใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวขออีกตัวเดียว ขอปู่กราฟอีกตัวเดียว เดี๋ยวได้ทำ8ดาวแน่นอนฮะ มาลุยกันต่อฮะ เนี่ยเราก็ชิวๆว่าสูตรอะไปยืนอยู่ตรงนี้อะยืนเข้ากิวตัวเองอะคือเราสามารถดูได้เลยนะ จากคลิปนี้เซิร์ฟอังกฤษกับเซิร์ฟจีนอันไหนเกลือกว่ากันเนาะ <laughs> มันทำให้เนครอสรู้สึกจิตใจชื่นบานฮะ ได้ทำ8ดาวเร็วๆนี้นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเอาปู่กราฟอีกฮะ อีกใบหนึ่ง อีกตัวละครหนึ่งไม่ใช่อีกใบหนึ่ง ขอแค่ตัวเดียวเอามาทำ8ดาวนั่นเอง จะได้รีวิวให้คุณผู้ชมดูแบบเต็มสูบนั่นเอง แต่ว่าถ้าไม่ได้เนี่ยก็รอชม8ดาววันจันทร์เลยนะครับคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเรามารอยกแก้วแล้วก็วางเหมือนเดิมนะครับ คือต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าเนคอสเล่นมารู้สึกว่าไม่ได้เติมประมาณ 2 เดือนแล้วนะ คือสามารถดองใบทองได้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมตัวเกมมันก็อัปเดตมาเรื่อยๆนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็สามารถดองใบทองแบบเนคอสได้เลย มาปูกราฟฮะไอ้เหี้ยชื่อไม่ขึ้น เอาว่ะ เอาเรื่องแล้วว่ะเนคอส เนคอสเอาเรื่องแล้วว่ะ <laughs> มีใบทองเพิ่มอีกไหม คือกะไว้ 10 ครั้งเมื่อสักครู่เนี่ยตอนเหลือ 20 ใบมันต้องออกนะแต่ว่ามันไม่ออกว่ะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสุ่มอันนี้ไปก่อน มาสุ่มเกลือฮะ สุ่มเกลือ โอเค แล้วก็สุ่มเกลืออีกรอบ แล้วก็เดี๋ยวสุ่มเกลือแบบ 10 ใบ แล้วก็เดี๋ยวลงอีกทีนึงเลยก็คือ 10 ใบทองสุดท้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู skill ของกราฟกันเลยเนาะ
太平のわしでさえ。
ปูมา เราจำเป็นที่จะต้องเอาปูอีกหนึ่งตัวเพื่อที่จะขึ้น 8 ดาวนั่นเอง ลุยฮะลุย โอเค เอานะครับปูมา ปูมาครับ 77 ใบ ปูออกแล้ว 2 ตัว แล้วก็คาตาออกอีก 1 ตัว เป็น 3 ตัวนะครับ แล้วก็มีตัวนอก rate อีก 1 ตัวนั่นก็คือโปรโตกัสดีเอสหรือว่ามีอีกตัวหรือเปล่าจำไม่ได้ฮะ มา 10 ใบนะครับ ปูฮะ อย่าเกลือ ขอปูแบบเต็มๆ เอาไว้ชื่อขึ้นอีกรอบนึงขอลุ้นปู ปู โมเลียไอสัตว์เอ้ย <laughs> จำชื่อได้อ่ะ <laughs> จำชื่อได้กูไม่น่าพูดถึงโมเลียเลย เนี่ยแม่งออกมาจริงด้วยควยเอ้ยเหี้ยไม่มีตัวอื่นออกมาเลย <laughs> โอเคเราไปดูการรีวิวปู่กันเลยดีกว่าฮะ
こっちにもいろいろあってな。
ก่อนอื่นต้องมาอัพ skill ก่อนเนาะซึ่ง skill ก็มีหลากหลาย skill นะครับ เดี๋ยวอัพ skill ติดตัวให้เต็มก่อนเลยละกัน แต่ว่าปู่ยังไม่เวล100นะ ปู่เวล100น่าจะประมาณสักสัปดาห์หน้าหรือเปล่า อาจจะไม่ได้รีวิวให้คุณผู้ชมดูเวล100แบบไวๆนะ ยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเด้อ อันนี้เป็น skill เวล80 หรือว่าปลดล็อก Evolution 3 และก็เวล 80 นั่นเองเนาะสำหรับ skill เวล 80 เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็อัพ skill ครับ อัพไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูว่า skill ไหนน่าใช้ไม่ใช้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิว skill แต่ละ skill ให้คุณผู้ชมดูนั่นเองเนาะ คือในคอร์สได้ข่าวว่าปู่กราฟมันเป็นตัวละครที่ถึกมากๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะถึกแบบ ขนาดบิ๊กมัมหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าน่าจะถึกกว่านะ คือตัวละครปู่กราฟนะครับเนคอสเนี่ยรู้สึกว่าถึกมากๆเลยเนาะสำหรับปู่ คือเนคอสไปดูคลิปในกลุ่มเวียดนามมารู้สึกว่าโอ้โหถึกมากเลยอ่ะปู่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวละครนี้จะถึกขนาดนี้ หนวดขาวตีไม่เข้าอ่ะเลือดปู่นี่เยอะมากแล้วก็มีเกราะทุก turn เลยนะ เพราะว่า skill ปู่มันมี skill หนึ่งที่มีเกราะนั่นเอง เดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้อีกทีสำหรับคลิปนี้เอา skill ไปดูกันก่อนละกันว่าปู่กราฟมี skill อะไรบ้างเนาะ แล้วก็ดู skill นี้สิอัปเกรดฮะ อัปเกรดเรียบร้อยฮะ อันนี้เป็น skill เฮ้ยปู่มี skill แปลงร่างด้วยเหรอทำไมมี skill ultimate 2 skill วะ เฮ้ยแปลกๆนะเราอ่ะอันนี้ก็ skill ultimate ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม จริงด้วย เออจริงว่ะปู่มี skill ultimate 2 skill มี2สายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะโอ้ยเดี๋ยวได้เจาะลึกกันยาวฮะจังหวะนี้ โอเค อันนี้ก็อัพ skill ไว้ที่เลเวล5แล้วก็อันนี้ก็เอาไว้ที่เลเวล2ก่อน อุ้ยอันนี้ต้องอัพเต็มว่ะ อัพเต็มดีกว่า น่าจะได้ใช้แหละ skill เนี่ยคิดว่านะ โอเค อันนี้เป็น skill ติดตัว skill ติดตัวอัพให้เต็มครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า skill ของปู่กราฟเนี่ยมีดีอะไรยังไงบ้างเนาะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้บอกคุณผู้ชมนะครับว่า skill แต่ละ skill เนี่ยคือ skill อะไร แล้วก็แต่ละ skill เนี่ยมีความพิเศษยังไง เพราะว่าเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเป็นคร่าวๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาใส่ skill เซตแรกให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ นั่นก็คือตามนี้เลย skill นี้แล้วก็ skill นี้ตามด้วย skill นี้ แล้วก็จะใส่ skill ultimate อันนี้ด้วยละกันตามนี้เนาะสำหรับ skill เซตแรกเราไปรับชมกันเลยครับผม และแน่นอนครับคุณผู้ชมศัตรูที่เราจะไปบวกด้วยก็จะเป็น NPC level 100 นะครับ เดี๋ยวทำ8ดาวเมื่อไหร่ เรามาเจอกันใน PVP ดีกว่าเนาะโอเค เดี๋ยวลุยกับไอตัวนี้นี่แหละ มาแล้วฮะคุณผู้ชม อุ้ยมีเด้งเลือดด้วยฮะ อันนี้มีทั้งหมด 7 soul ทุก turn โอเค ตีเข้าไปครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น skill แถวยาวเนาะแล้วก็ตีเดี่ยวตามด้วย ultimate ไหนดูซิ
誰にも止められやせんぞ。
เอาเว้ย เอาเรื่องฮะ จับลูกตุ้มหมุนครับ จังหวะนี้ มันเหมือน skill ใน Fighting Path มาก โอ้โห เคลี้ยงขึ้นข้างบนครับ แต่ว่าความสวยงามมันสวยกว่ากันนะฮะ นี่เป็นไงฮะ โดนเต็มๆ คือโดนหมู่เลยเมื่อกี้นี้ เนี่ย อันนี้ไม่ได้ใส่ของนะ ติดบล็อกนี่ลดครึ่งหนึ่งเลยนี่ว่า เออ คือถ้าติดบล็อกนี่ลด damage ของศัตรูไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ถือว่าดีมากๆครับ มา เดี๋ยวเรามาดู skill ต่อมากันบ้างฮะ เมื่อกี้ใช้ skill แรกใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวใช้ skill 2 งัดหน้าฮะ นี่อ่ะเอ้ย uppercut แล้วก็ตีอีกนี่อ่ะ นี่อ่ะ ultimate ได้ทุก turn นะ จริงๆ ตัวละครตัวนี้ ultimate ได้ทุก turn แต่รู้สึกว่ามันจะมี skill หนึ่งรู้สึกว่าจะเป็น skill 2 soul นะ เป็น skill cutscene น่าจะได้ใช้แหละไอ้ skill นั้นอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกัน ตอนนี้ขอกดออกก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเซต skill ต่อไปกันเลยแล้วกัน รู้สึกว่ากราฟนี่น่าจะ combo ง่ายนะครับ น่าจะ combo ไม่ยากเลยเนาะ เนี่ยอุปกรณ์ยังไม่ได้ใส่เลยนะ อัพแค่เวล80 โอ้โห ซัดสยับเลย เมื่อกี้ใช้ skill นี้ skill นี้ skill นี้ต่อมาก็เป็น skill นี้บ้าง แล้วก็ ultimate skill นี้กับ skill นี้ skill หมดแล้วอะ กราฟหมดแล้วนะ ไม่เหลือ skill แล้ว combo ง่ายมากเลยอะคือต้องมาดูว่า skill ไหนน่าใช้ skill ไหนไม่น่าใช้อะไรประมาณนี้เนาะ อันเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย มีแค่นี้เองอะ combo ของกราฟ เอ้ยไม่ใช่ combo skill ของกราฟ เดี๋ยว combo ค่อยมาแนะนำกันอีกทีละกันเนาะ และ skill นี้ก็เป็น skill ultimate อีก skill หนึ่งนะครับ รู้สึกว่าน่าจะต้องดู combo แล้วล่ะว่าจะเล่นสายไหนอะไรยังไงเนาะ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวศัตรูตัวต่อมาเนี่ยขอเป็นตัวละครที่ตึงๆกว่าเดิมหน่อยละกันเนาะ เอาเป็นพ่อหนุ่มค้อนหนามนะกระบองหนามตัวนี้เลย 3 ตัว น่าจะถึกกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยความเร็วสูงกว่ากราฟด้วยโอ้ย โผล่มากราฟเด้งเลือดอ่ะโอ้โหตัวละครมันน่าจะสายแท้งแหละ เนี่ยตีหนึ่งทีฮะ skill นี้มาตรงอุ้ยเอ้าไม่ได้เอา skill มาเหรอปะโถเอ้ยเดี๋ยวกลับไปเอา skill ก่อน โอ้โหแม่งกราฟหัวเราะเยาะเย้ยกูด้วย <laughs> คือกราฟทำกับเนคอสแบบนี้ไม่ได้นะเนคอสก็มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันโอเคเดี๋ยวมารับชมกันอีกรอบหนึ่งเลยครับผม เอาละตอนนี้เนคอสก็โดนฟันยับเหมือนเดิมฮะแต่ว่าไม่เป็นไรตัวละครกราฟถึกมากครับ เอาละ skill นี้2โซ่ ไหนดูซิ ตับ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 อุ้ยบวกเกาะฮะอ๋อเจอแล้ว skill ที่ต้องใช้งานกูเจอแล้ว <laughs> เนี่ยโดนตีลดไปฮะไม่เป็นไร ตีมาฮะตีมาอุ้ยติดมึนด้วยปะโถเอ้ยติดสถานะมึนงงซะงั้นอะ โอ้ยโอ้โหแม่งตีแรงจังวะ โอ้ยรู้สึกมันตีแรงขึ้นโอ้โหกูไม่น่าห้าวกับไอ้พวกนี้เลยไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมปู่กราฟน่าจะโดนซัดยับซัดเละไม่น่ารอดฮะ ฝากลูกเมียเขาด้วย <laughs> เฮ้ยกราฟมีลูกมีเมียไหมวะมีนี่ว่ะลูกกราฟใครวะอ๋อดากอนแล้วเมียไม่รู้ดาดันปะวะ <laughs> อ่ะลุยกันต่อแล้วกันตอนนี้เลือดเต็มหลอดแล้วเดี๋ยวใช้ skill เหมือนเดิมเลยเนาะแต่ว่าจะเปลี่ยนในส่วนของ skill แรกเป็น skill cutscene แล้วกัน ตีมาเอ้าตีมาดิตีมาไม่เจ็บเว้ยแต่ว่ากราฟไม่เด้งเลือดทุกรอบนะเด้งเลือดแค่ตอนแรกที่เข้าเกมเฉยๆดู skill cutscene เด้ ขอดูหน่อย skill เนี้ย โอ้โหเผาไหม
始めようか。
เอาเว้ยหมัดแห่งความยุติธรรม ไม่อะและใครทำกูนี่แหละทำโอ้โหซัดกระเด็นฮะตีเดียวจังหวะนี้ตีไปแล้วฮะแล้วก็มีอะไรอะรอบตัว มันเป็น skill อะไรเหรอ เป็น skill กันอันนี้หรือเปล่าเขาเรียกว่ากันอะไรนะกันสถานะปะคือไอตัวนี้มันตีติดมึนงงหรือเปล่าวะ หรือว่ากูคิดไปเอง <laughs> ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปแปลกันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวจะมาเป็นอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปแปลภาษาแล้วก็เจาะลึก skill ตัวละครนี้เนาะเจอกันอีกทีวันจันทร์นะฮะคุณผู้ชมเฮ้ย เอาละไอ้ skill นี้มาไงวะ เมื่อกี้ไม่ได้จัดเซตนี้มานี่ อ๋อเข้าใจแล้ว อันนี้เป็น skill ultimate อีก skill หนึ่งนะ
わしは容赦
วาจาเซโยเซนโช ตูม เฮ้ยเดี๋ยวนะ รู้สึกว่ากราฟมันสามารถสลับ ultimate ได้อ่ะใช่ไหม เมื่อกี้เดี๋ยวไปดูเซต skill ที่จัดไว้นะไม่ได้ตัดต่อนะคุณผู้ชมดูอันนี้คือแพ้เมื่อสักครู่นี้เลยนะ skill ที่จัดไว้คือ skill เซตนี้ และทีนี้มันมาโผล่เป็น อีกอันหนึ่งได้ไงวะ รู้สึกว่ามันอาจจะมีเทคนิคในการใช้ skill โอเค พอเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราลองเป็นเซตนี้ เมื่อกี้มี skill อะไรบ้างจำไม่ได้นะ โอเค แล้วก็ skill นี้มันเหมือนแบบสลับ skill ให้เราใช้งานเลยอะ อันนี้ตามนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอลองใช้เป็นเซตนี้นะ หรือว่า skill ต้องอัพทุก skill วะ ใช่ปะอ่ะลองอัพแบบเต็มเลยนะ อันนี้คืออัพเต็มไปเลย ดูว่าใช่หรือเปล่า หูยถ้าเป็นแบบนี้มัน เถื่อนมากแล้วก็เกรียนมากนะ แต่ว่า damage ไม่มี มีแค่พลังป้องกันที่ค่อนข้างที่จะสูงเลย ไหนดูซิ อัพหมดแล้วนะตอนนี้เหลือแค่ skill 8 ดาวกับ skill level 100 ที่ยังไม่ได้อัพ เดี๋ยวค่อยมาแปล skill อีกทีนึงแล้วกัน จะใส่เป็นเซตนี้นะ แล้วก็เราไปลุยกันอีกรอบหนึ่ง รอบนี้คืออัพ skill มาเต็มนะครับ แต่ว่าของยังไม่ได้ใส่ มีของให้ใส่ไหมเนี่ย
すまんが海の潜りとない。
ดูดิ มีของให้ใส่เว้ย เอาว่ะ รอบนี้มีของใส่ เดี๋ยวลองลุยกันต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีพ่อหนุ่มกระบองหนาม เราเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วอุ้ยโดนเปิดก่อนเช่นเดิมเลย มาตีได้ตีมา ตอนนี้กูถึกขึ้นเว้ย damage กูเยอะขึ้น ไหนดูซิ เราจะใช้ skill 5 โซ และก็ตามด้วย skill 2 โซนี้ และก็ตามด้วย skill ultimate เอาเรื่องเว้ย
誰にも止められやせんぞ。
อันนี้เป็น skill ultimate ลูกตุ้มมหาปลัย
おりゃ。
รับไปซะ ลูกประคำผีในห้องน้ำเอ้ย ไม่ใช่นั่นมันตะลือ <laughs> เป็นไงฮะคุณผู้ชม โดนไป12,000นะ damage ไม่ค่อยมีนะ damage ยังเบาอยู่ ใส่ skill ไปแล้วครับ เอ้ยถึกขึ้นปะวะ ไม่รู้ ไม่แน่ใจ อุ้ยแต่ว่าถูก stun ว่ะโอ้ถ้าถูก stun นี่ตายนะ ไม่น่ารอด <laughs> น่าจะเป็นผลมาจากการใส่ของแหละทำให้ถึกขึ้น แต่ว่าโดน stun โหน่าจะจบเร็วฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวดูซิ ตีมาฮะ ตีมาแล้วอุ้ยไม่น่ารอด โหกูไปบวกกับตัวอื่นก็ได้วะ รอทำ8ดาวก่อนเดี๋ยวกลับมาบวกใหม่ <laughs> คือ skill ultimate ไม่ต้องใช้ก็ได้ เข้าใจแล้ว skill ultimate ไม่ต้องใช้ แต่ว่าเดี๋ยวใช้ skill cutscene ไปเลย บวกกับตัวนี้ดีกว่างอกง่อยบ้างไปบวกไอ้พวกไอ้พ่อหนุ่มกระบองหนามแล้วสู้แม่งไม่ไหว คืออัปเกรดตัวละครมายังไม่สุดไง skill 5 โซมา แล้วก็ skill cutscene นี่เลยเผาไหม้
さあ始めようか、小僧ども。
กำปั้นแห่ง ความยุติธรรม กระเด็นไปซะ นี่แน่ แล้วก็เปลี่ยนสายฮะ เฮ้ย มันมีรูปบวกของกราฟด้วยว่ามันคืออะไรยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อยไปแปล skill อีกที ตอนนี้ก็คือยังเล่นแบบงงๆอยู่ยังไม่เข้าใจ skill เนาะ แต่ก็ยังถือว่าทำได้ดีฮะ กราฟตัวละครตัวนี้ ไม่รู้ว่าติด meta หรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยเอามาไว้ใน tier list กันอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค นี่ไงมันเปลี่ยนสายจริงด้วย มันเปลี่ยน skill แรกอะ่ะ โอ้ย damage แรงขึ้นเว้ย เอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องเว้ย ultimate มาฮะ คือข้อดีมันน่าจะอยู่ที่ passive ของ skill ultimate แต่ละ skill เนี่ยแหละ นี่อ่ะรู้จักเป้าซูเปอร์แมน in One Piece อ่ะเฮ้ <laughs> โอเค แต่ว่าไม่รู้นะว่ามันจะอยู่กี่ turn ไอตอนแปลงร่างเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าอยู่2 turn หรือว่าอยู่ตลอด เพราะไม่ได้อ่าน skill เลยฮะ อันนี้คือมาเล่นสดให้คุณผู้ชมดูเลย อยากทำ8ดาวมากอะแต่ว่าไม่ได้กราฟซ้ำแม่งไอ้รู้สึกเจ็บใจอีกแค่ตัวเดียวเองโมเลียเสือกหัวมาทำไมวะ <laughs> ขอไปคำหยาบด้วยนะครับคุณผู้ชมสำหรับน้องๆที่ดูอยู่ก็อย่าเอาไปเป็นตัวอย่างเนาะ อ่ะเนี่ยดูดิ แปลงร่างกลับไปเหมือนเดิมได้เปล่า มันน่าจะแปลงร่างไปเรื่อยๆได้ปะเฮ้ยเขาไม่เรียกแปลงร่างเขาเรียกว่าสลับร่างกำปั้นแห่งความยุติธรรมใครทำกูนี่แหละทำนี่อะมุกนี้เล่นไปแล้วจำได้เมื่อกี้นี้ <laughs> อุ้ยโดนไป 5,700 นี่ไงเหมือนจะกลับมานะเหมือนจะกลับมา ตอนนี้รู้สึกว่าออร่าตรงเท้ามันหายไปมันเหลือแต่ออร่าตรงตัว ต้องรอลุ้นดูครับว่า skill มันจะดีขึ้นเปล่า แต่ว่ากราฟ damage เบานะค่อนข้างเบามากๆเลยอะ เปรียบเทียบกับหนวดขาวไม่ได้ฮะหนวดขาวนี่ damage แรงมากอ๋อ skill ultimate ใส่ได้เรื่อยๆ แต่ว่า skill แรกนะที่เปลี่ยนไปรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแค่ skill เดียว เข้าใจแล้วอะเข้าใจแล้วคือ set skill กราฟจัดได้ง่ายมากๆฮะคุณผู้ชม ต้องมาลุ้นกันอีกทีฮะจังหวะนี้เนี่ยอยู่แถวยาวเปล่าอ๋อไม่อยู่เหรอคือนึกว่าอยู่แถวยาว อย่าซัดรัวๆฮะ เกาะเด้งมา 14,000 หูยถือว่าเด้งมาเยอะนะ เอาเรื่องฮะยิ่งเกาะเยอะยิ่งตีไม่เข้าครับ <laughs> ตัวแท้งดีๆนี่แหละ ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาดีฮะเหลือ skill 8ดาวอะ skill 8ดาวกับ skill เวล100อะ แต่ว่า damage เบามาก <laughs> อ่ะเปลี่ยน skill บ้างฮะโอ้ยนี่เปลี่ยน skill กันแบบมันเลยอะคือแล้วแต่เลยว่าจะทำอะไรยังไงกับตัวละครตัวนี้ เฮียฮ่าฮ่าฮ่านี่อะเต็มเต็มฮะอัดไปเต็มหน้าฮะตีที่เบ้าหน้า <laughs> โอ้ย skill แม่งเบาเกินเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวในคอร์สเอาเป็นว่าคลิปนี้เราจบเพียงเท่านี้ละกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปสำหรับคลิปนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะโคตรยาวแล้วล่ะ <laughs> เอาล่ะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับเนคอร์สก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงขณะนี้แล้วก็ขอบคุณที่คุณผู้ชมกดไลค์สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนคุณผู้ชมหมดกันไปกี่ใบโดนกันไปหรือเปล่าสำหรับตัวละครตัวนี้จะโดนกินหรือว่าโดนตัวละครตัวนี้ก็บอกเนคอร์สไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอบ๊ายบายครับผม
This could be the day I die for you. This could be the day I die for you.